มิตรดาสาวน้อยมันก็เต็มย่อยย่อยอยากคิ้วปืบพับไปบักก็จะไปบักก็พักไปบักก็ร้องขึ้นว่า เอาเถิดนะสิเวยเอาเถิดสิว่านะมึงเข้าข้างซ้ายกูจะเข้าข้างขวานะมึงล้อมข้างหน้ากูจะล้อมข้างหลังดูลาลาละลังหลอกแหลกลูกหลีกนะมึงลามนะมึงล้วนนะมึงควรบังจิกซอกแสกซุกซิกนะมึงหยิกเข้าใส่นะมึงเต้นยุบยับหยิบมับมือไว้อมิตดาร้องว้าย เอาตายแล้ววานะเอาตายแล้ววานะมังควรบางชกบางถลกพานุอีนางตังนงนะข้างหลังนะข้างหน้านะจะผิดเจ้าปองปากขอประร้องวานะมังคนร้องด่านะอีคนจันทานนะมังทรงภาษาด่าเสียสีนะอีดานะไม่ดีนะอีดานาด้านนะกระทบนะกระแทกแดกดานโดดันให้เอาไปเปรียบปานกับคนกาลีหาผัวไม่ได้มันก็ไม่บอกมาพวกกูก็จะหากันนะไปให้เอาสักห้าหกคนคงไม่จนหนักใจนะจะอยู่กันทำไมไปแก่กาเม จงไปเถิดไปไปไปเถิดไปนี่จะได้หมายปองรูปร่างนางน้องยังมีเสน่ห์ทำทานอุทิศนะแม่อย่าคิดถ่ายเทให้เท่าเอเตประเดียวมันก็ตาย โอ้ยเมียเนาะไม่ใหญ่เนาะ มัดนี่นั่งมีแต่